นะ
กิน
มันหวงหยิบมันกินมันหอมใส่ปามอืม
กินบ้างดิ กินด้วยได้ไหม
อืม
กินด้วยได้บอบักละคำเปียก
ไม่เห็นนั่นอะ ถ้าหยิบไม่เห็นเมื่อกี้น่าจะไม่ให้
อืม หลานชายของจากหวงกินเป็นอยู่เต้ อืมหวงก็กินเขาพอ บางทีครึ่งกิโลที่น่ะซื้อมานี่
ไม่ว่ามันจะเป็นเหมือนหนูไหมตอนเด็กอะ ชอบกินอะกินทุกอย่างเลยกิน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 
อาจจะมีส่วนก็ได้ ใครให้เลยก็กินหมด
กิน
เนื้อพริกครึ่งกิโลยี่สิบห้าบาท เบิ่งรถกับข้าวยี่สิบบาท สามเม็ด
แล้วเรามียี่สิบบาท
เออ
มัวไปตลาดยี่สิบห้าบาทเอง
ก็เขาเป็นแบบสะดวกซื้อไงเขาเดลิเวอรี่มาให้
อย่างนิดอย่างหน่อยค่าน้ำมันรถเขาไง
ใช่
เขาก็ต้องเอาทุกอย่างอ่ะ เอาไปเข้าตู้ไว้ไอ้ทอดปลาก็ทอดปลาสุ่ม
ไม่อยากให้ไผ่
แพงอยู่แล้วรถกับเขาอ่ะบ่แพงบ่ได้หรอก
นี่ไง ทำรายการชินจังกินอร่อยเฮ้ย ปาล์ม
ไป
เราตั้งชื่อร้านเลย ชินจังกินอร่อย
มีการคิดอร่อย
อร่อยชินจังชินจังกินอร่อย
ชินจังกินอร่อย
กินทุกอย่างงับ
<laughs> นี่ไงทำรายการ <laughs> นี่ลงรายการคลิปแรกก่อนเลย
แม่บอกว่าจะขายตามสั่งใส่กล่องอ่ะลงในปักหมุดมานี่ได้แม่ทำได้ แต่ต้องมาเอาที่นี่นะ
อืม ชินจังกินอร่อย
กะเพราผัดพริกแกงข้าวผัดอะไรพวกเนี้ยของก็ทำได้
เออ ไม่เห็นป่ะที่ว่ามันเอาลูกมาจับลูกมันมานั่งกินอะไรก็ถ่ายไว้อะ
เออ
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 ทำตามสั่งอ่ะแม่ทำได้หมดแหละเพราะเพราะเรามีคนช่วยอยู่บ้าน ทำเสร็จก็ใส่กล่อง
ชินจังกินอร่อย ได้ ตั้งชื่อร้านว่าชินจังกินอร่อย
มีการกิน แซ่บ แซ่บ ได้ประคำเป็นออกมาอย่าง
เอาออกจากตู้ตู้มันเต็ม
เค เค
วางของมาได้ หอยดีเว้ยไม่ค่อยเสียเลยเจ้านี้ ที่ไม่อยากซื้อส่วนมากเจอหอยเสีย
ชินจังกินอร่อย
ลดลดสิบบาทลดสามสิบบาท
เออสามหาเขาแพงดอก
สามสิบสามสิบ ไม่แพงเลยหลายนะ
ไอ้รถกับเขาตรงสี่สิบ
อืม
วางเอากำไร กำไรบ่ว่าดอกมากเจอหนอนเจอเสียอะไร ผัดพริกเผาอร่อยเนี่ยแต่แต่จริงๆแล้วข้าวผัดพริกเผาเราใส่นมหน่อยนึง
รู้งี้น่าเอาวางไว้ให้เขาแค่ห้าลูกนะปาม
เออ
เยอะ
ตอนนี้ไม่น่าจะทันแล้วน้ำลายเต็มไปหมดแล้ว
ละเลง ละเลงใช่ไหม
กันเลยก็วางกันเลยก็วาง
ไอ้ปลาไม่รังเกียจน้ำลายหลานเรามันกินได้หมดเลย กับข้าวไอ้ชินกินได้หมด
ลูกเลย กันเลยก็วาง
ขนาดนั้นเลยตีปาม
กับข้าวหลานมันกินได้หมดมันกินได้หมดไอ้ปลา ไอ้ชินมันไม่มีเชื้อโรคนี่
มันจะน้ำลาย
ทำลายมันก็บ่เป็นเชื้อโรคกิน
โอ้ยน้องก็มีสโลกนั่นแหละแต่ว่าก็ดอนน้อยอยู่
มันไม่ใช่น้อย
มันกันเลยกระวาง กินมั่งนี่
ปากยังหอมนมอยู่
นี่
จักหน่อยก็บ่หอมแล้วนมอ่ะ
กันเลยนี่ โอ๊ย
อืม
ไม่ว่ากินในขนมกันเลยกวาง
ใช้เวลาหน่อย
เออ
มันไม่ได้เล่นมันกินเล่นน่ะ
กันเลยกวาง
มันหัดซื้อแขวมันน่ะ